สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดตกค้างประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์หน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าเบิร์นลีย์ฮะเสมอกับทางวัตฟอร์ดไป ศูนย์ศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้งสองทีมในตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในโซนตกชั้นนะฮะ วัตฟอร์ดขยับไปอยู่อันดับที่ สิบแปด หลังจากเก็บเพิ่มเป็น สิบห้า คะแนน มีคะแนนเท่ากับนิวคาสเซิลครับ แต่ว่าประตูที่เสียดีกว่า ส่วนเบิร์นลีย์ยังอยู่อันดับสุดท้ายฮะ เก็บไป สิบสาม คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป สิบหก ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมกลางสัปดาห์นี้ฮะ เกมที่ ยี่สิบสี่ คืนวันอังคารนี้ก็จะมีนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตัน เวสต์แฮมพบวัตฟอร์ด แล้วก็เบิร์นลีย์เจอกับแมนยู ต่อด้วยคืนวันพุธนี้ก็จะมีแมนซิตี้เปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด นอริชซิตี้เจอกับคริสตัลพาเลซ สเปอร์พบกับเซาแธมป์ตัน แล้วก็วิลล่าจะเจอกับลีดส์ ก็ปิดท้ายด้วยคืนวันพฤหัสระหว่างลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ แล้วก็วูฟเจอกับอาร์เซนอล